เอาละวันนี้ก็มาดู เอ้ยไม่ใช่มาดูมาส่ง <laughs> P360 ถุงลมเพลาเดียวนะครับสเปคใหม่นะครับ ของ K.K.KEED นะครับ ดิสเบรกนะครับ กิฟฟินหล่อๆนะครับ สเปคนะครับโอ้ยรถน้ำสเปครถน้ำมันนะครับ มาอยู่ใน360นะครับ โหบางคนขาวนะครับบางคนขาวนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาไว้คันนี้ ไฟท้ายเป็นตัวท็อปด้วยนะครับถึงแม้จะเป็น36แต่ใส่ตัวเต็มมาเลยนะครับ หล่อมากนะครับเป็น LED นะครับ นี่ถุงลมนะครับลูกเบลเลอร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบคันนะครับ ห่างนี่ก็น่าจะหลายตังค์อยู่ อุปกรณ์ครบเลยนะครับมีกล่อง ถังถังดับเพลิงนะครับ โอ้สีขาวขาวมุกด้วยนะครับ โอ้หลบสำรองวางระบบใหม่ด้วยนะครับ เป็นดิสเบรกนะครับข้างหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกเลยนะครับหัวดุมดิสเบรกนะครับ ทั้งสองดุม ดุมแรกไม่เหมือนกันที่ดุมเพลาเดียวนะครับ ดิสเบรกทั้งคันเลย มาจากไหน นี่เขามาจากเนเธอร์แลนด์นะครับนี่รุ่น NA เห็นไหมฮะ A6X2NA เนเธอร์แลนด์นะครับ หน้าแหนบหลังถุงลมนะครับ
อาจารย์คะ
จานดิดอยู่เนี่ยโอ้โหรูออนเบลเลอร์เลย เดี๋ยวผมมาดูตัวพระเอกของงานนะครับ เซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่นี่นะครับ พระเอกเลยนะครับ แล้วตัวอีกพระเอกอีกตัวหนึ่งนะครับ เรดาร์กับเซ็นเซอร์นี่ครับ ระบบเบรกอัตโนมัติ AEB นะครับ งามอ่ะ คือเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ครับ อันนี้เซลล์เขาจะกำลังจัดรถอยู่ครับเดี๋ยวผมมาเดินดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่า อ๋อฝั่งนี้เบาะพับได้นะครับเบาะพับได้ ที่นอนของ CP17N
เอางั้นเปลี่ยนเอาอันนั้นมาอาจารย์ หนูได้แก่ไปแล้วไง หนูได้แก่
สันรูป
เอาใส่เลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปคืนเขา
ไอ้ยะ อันนี้ก็ฝั่งคนนั่งก็จะล็อกปลดล็อกเหมือนเดิมนะครับ แจลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ โคตรหล่อ นี่แหละ36ถุงลมนะครับโอ้ไฟหน้า ออโต้นะครับ มีตัวออโต้มานะครับเหมือน410เลยครับแต่มาในร่าง360นั่นเองนะฮะ Opticruise นะครับเป็นเกียร์ เบรกไอเสียนะครับ2ระดับ1 2นะครับ Cruise Control นะครับ เปิดไฟในหัวเก๋งนะครับ นี่ ถ่ายเทน้ำหนักนะครับยกล้อนะครับ USB เครื่องเสียง Sony นะครับเดี๋ยวเปิดไฟในหัวดีกว่าจะได้เห็นเนาะ รีบไปส่งมอบแต่เช้าครับนี่ครับระบบเบรกอัตโนมัติ AEB นะครับ กล้องไม่โฟกัสนี่อันนี้ก็ฮิวโฮนะครับ เชื่อตัวบนทางลาดชันนะครับ ป๊อกแป๊ก PTO นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นยกระดับปรับถุงลมนะครับ นี่ขึ้นแล้วก็ลงนะครับแล้วก็ปรับตั้งค่า เดิมนะครับ โอ้ยคันนี้ก็กว้างแล้วอันนี้ก็17นะครับเป็น 17N เนาะ 17N บังแดดตอนนี้มี2อันนะครับ ไม่ปวดสายตาเลย ว้าว โอ้ นี่ครับหน้าจอมีการบอกน้ำหนักนะครับ ของเล่นเยอะนะครับคันนี้ ระบบถุงลม มัน 23% นะครับ นี่ Cruise Control Trip Meter อ๋อยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ รถยังไม่ได้ตั้งค่าน่าจะออกไปนี่น่าจะตั้งค่าแล้วล่ะ โดด Display Differential Locks นะครับรถเพลาเดียว โอ้เมนูเยอะนะครับ Standard Eco Power Mode นะครับเราใส่ Eco ก่อนแล้วกัน Eco นะใส่ Eco สบายๆเลยนี่ เบรกมือ โอ้ก็กว้างแล้วปิด ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับเพราะว่าเป็นตัว36เนาะแต่ออปชันเนี่ยมันเยอะ ก็ถือว่ามันเยอะพอสมควรนะเพราะว่ามาเต็มนะฮะมาเต็มนี่ติดนะ อันนี้ปิดนี่เปิดนะครับถ้าปิดเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะครับถ้าเปิดจะเป็นสีเขียวจริงๆเปิดไว้ดีกว่าครับให้มันเบรกอัตโนมัติเดี๋ยวหน้าจอมันก็จะขึ้นเองครับ ขึ้นเตือนนะครับเตือนระบบ นะครับเช่นรถตัดหน้ารถอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเบรก น่าขับนะ36เนี่ยถ้าเป็นถุงลมด้วยนิ่มๆเลยแหละ สำหรับเป็นแฟนคลับของสแกนเนียนะครับนี่ โอ้รถในฝันเลยนะ36ถุงลม ไหนมีอะไรอีกไหม ก็ไม่น่ามีอะไรละ <laughs> 12 โวลต์โอ้โห ถือว่าน่าขับอ่ะ โคตรอ่ะ ราคาก็ อาจจะ3ปลายๆแล้วมั้งครับ ต้อง3เซลล์นะครับ ต้อง3เซลล์ดูแต่ก็ไม่น่าแรงครับเพราะเป็น36นะครับแค่17นะครับ ถ่ายให้นานๆเลยนะครับให้แฟนๆได้ชมเลย โอ้ยคันนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันเดี๋ยวปิดก่อน ตอนนี้แหละครับ36 P 360 A 6x2 NA CP17N นะครับ รอๆเลยนะฮะขอบคุณครับที่รับชมนะครับ
ไปช่วย จอดนี่ได้ไหมคะ